สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมค่ะ
มานี่หมดเลยอ่ะ
ฮะ
เนี่ย ก็เอาได้
วันนี้ ยายเพ็ญเปิดคลิปอยู่ในสวน โอ้ยอยู่ในป่าอยู่คาค่ะหาเห็ดขมค่ะ นี่ยาย เนี่ยสองดอก สวยมากเลย ได้ตะกร้าหนึ่งอีกค่ะ
อันนี้ก็เอาได้อยู่เนาะ
ได้
เนี่ยมันแกะมันไม่แกะ มันโดนฝน
โดนฝนทั้งคืนไง นู่นไง
เห็นแล้ว
ข้างหน้า ข้างหน้าเลยดอกสวยมาก สวย ถ้าไม่โดนฝนมันก็ยังไม่บานหรอก
นู่นอีกเดี๋ยวเอาก่อน
เดินลองฟังนี้ เลาะไปให้มันสุดก่อน
เราเห็น ไม่เห็นแล้วก็ต้องเก็บเดี๋ยวมันหลง
ไหนโอ้ เออใช่ เห็นเราหลงเลยแหละ พอแล้วของยายต่ายพอกินแล้ว
มันกินตั้งนาน
ของยายเพ็ญอ่ะพอกินแล้ว ตะกร้าหนึ่งพอแล้ว ช่วยหาเจ๊เขาก่อน
เขา เลี้ยงหลานเยอะ
เจ๊ลูกหลานเยอะ มีไหมมีไหม เราต้องเดินให้มันสุดก่อน ถ้ามันไม่สุดถ้ามันเหลือก็เสียได้ เนี่ย เอาได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ อันนี้สวนยูเขาค่ะ กำลังปลูกใหม่ โอ้โหหญ้าเยอะจัง ขาหักเลย สวนยางสวนยู ตอนมาเก็บมาเดินมาเจอเจ้าของเขาด้วย ไหน นี่ เห็นอีกแล้ว เอาได้ไหม เอาได้อยู่ เบลอเลย ทำไมมีดอกเดียว ไม่มีดอกเดียวนี่ นู่นอยู่ฝั่งโน้นยายเลยเก็บทางโน้นหมดยังเอาตะกร้าคุมาดิ เนี่ยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะเพ็ญเก็บกองไว้ตรงนี้ก่อน ยังไง จ้า โอ้ย เก็บไว้ตรงนี้ก่อน ของเราได้ เต็มตะกร้าแล้วก็ช่วยเพื่อนค่ะ
ถูกต้อง
นะยาย ฝั่งนู้นด้วยยายเพ็ญเอายาย เดี๋ยวมันจะหลงเนี่ย ใช่ว่ามันจะออกตลอดนะคะ โอ้ย หักเลย โอ้ย มันโดนฝนแล้วมันไอ้นั่นเนาะ
โอ้โดนน้ำโดนน้ำ
มันเปื่อยเนาะ ถ้ามาหาเมื่อวานยายเอ้ย
ไม่ได้ว่าจะเข้ามาคนเดียวแหละฝนตก
ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะยายเพ็ญไม่เคยเก็บเห็ดถ่ายคลิปค่ะ อาจจะพา เวียนหัวจักหน่อย นี่ไง เต็มตะกร้านู่น
มาขึ้นข้างบนก่อน
ฮะ ใส่เสื้อเลย เพราะทางนี้มัน
มันเยอะอยู่เนาะ
พอได้อยู่
ถอดเสื้อใส่แล้ว
จะใส่เอาตัวแป้งมาโอ้นี่ เต็มหรือยัง ยังไม่เต็มเลยแต่ถอด
โอ้เต็มอีกกระแป้งนึงแหละ ได้
สวยมาก
อ่ะ
โอ้ดู ขาวจั่วเลย เอาเห็นด้วยนะ โอ้ตาเนาะ มาดูฝั่งนี้ก่อน ดูฝั่งนี้ให้มันจบก่อน ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเวียนหัวค่ะ
เนี่ย ดูลง
ไหนอะ ดีนะมันไม่มียุง
เนาะ
ถ้ามียุงแล้วเนาะ โอ้โห
บางคนเขาก็ไม่เอานะแกอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่น่าเอาเลย
ฮะ
คือถ้าอย่างเงี้ยไม่น่าเอา
ไหน
เหมือนกัน
ไม่หรอกมันแข็งอยู่นะยายมันไม่มีหนอนนะ มันไม่มีหนอนนะ มัน ก็ฉันเก็บแล้วฉันอันนั้นดูนะ
เนี่ย
อันไหนที่ว่ามันบานมากๆแล้วฉัน
ไหนเราดูมาเนี่ย
แหกดู ไม่มี เราไม่ต้องไปลวกนานไง ดอกสวยแข็งเนาะ น่ะเข้าในป่า นู้นไหน
ไหน
นั่นน่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหมล่ะ
อันนี้เอาไว้เดี๋ยวเราเอารถมาทางนี้มาเอาเห็ด
ไหนรถหนึ่งนะ ไหนตรงไหนยังไม่ได้เดิน มัวแต่ เพลินไปตัดเห็ดลืมล่องเลย
ทางนี้ยังไม่ได้เดิน
เห็นเห็ดแล้วเพลินตามเห็ด เห็นจัง ล่องนี้ใช่ไหม
ตรงนี้
ล่องนี้ยายเดินล่องนี้ แสดงว่าคนไม่ค่อยมาหาเนาะยายเนาะ
เข้าไม่ได้บอกว่าที่ส่วนบุคคลเขาไม่เข้า
อ๋อเหรอ ทำไม่นั่นจริงๆไม่ได้ใช่ไหม นี่สวยมากเลยดู แข็งเป๊ะเลย แข็งมากเลย สวย
สวยไหม
สวยมากเลย ทำไมมีแค่สองวะ
ก็จะมีสักสิบนะ
สวยๆอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันมี เราไม่มาเก็บมันก็เน่าทิ้งไงเจ้าของเขาก็ไม่เก็บใช่ไหม เรา
แต่เขาไม่ให้คนอื่นเข้าเลย เขาพูด
แล้วก็มาเสียดายเนาะ เสียดายมากค่ะ มันเข้าไม่ได้ โอ้โห เห็ดอะไรอ่ะ ทำไมมันเบลอจังอ่ะ
ไม่ตาย
ป๊าดโถ สุดๆเลย โอ้โห มันใช่เห็ดผึ้งไหมน่ะ
ใช่
นั่นแหละ มันบานมันใหญ่มากมายมันเหมือนไม่ใช่เห็ดผึ้งเลยว้ายตาย สุดยอด โอ้น่าจะมีเยอะๆว่ะ
เนาะ
ไอตอนที่มันออกชุดก่อนสงสัยจะเต็มสวนนะยาย ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมา
เอาเราสวนสับปะรดตัวเองไม่มาดูเหรอ
ก็เพิ่งปลูกนี้
อ๋อ ไม่เห็นมี แล้วเดินตรงไหนอะเมื่อกี้นี่ จะใช่เดินตรงนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีมีรอยเดินไหมไม่มี
อยู่ใน
ดูเดินร่องนั้นแหละ